คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรีและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีนะ
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายาก้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไม่ไหวอดจะตายเดี๋ยวเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและและเล็มเล็มแต่ค่อยหนักเลงยายไม่รอก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับวันนี้ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบปีมะโรงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมปริญญาศรีสุคนธ์ครับ
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
หายไปนาน
<laughs> ต่างคนต่างหายไปนะฮะวันนี้
ยุ่ง ยุ่งเหยิง
วันนี้เครื่องอาจจะขัดข้องเล็กน้อยทำให้รายการเรามาล่าแต่ว่าเราก็ยังตื้อนะฮะเราไม่ยอมไปไหน
ไม่ใช่จริงๆมันมีเหตุผลสำคัญกว่านั้นครับ
เราก็พากันทำตาลตาลตะโนด
ครับ
เรารออาจารย์สุรพล
นั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ
<laughs> เราคิดว่าวันนี้เราต้องจัดให้ได้นะครับถึงจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณวีระก็
เออ อืม ไม่เป็นไร
เหงื่อแช่
พยายามนะ
ให้กำลังใจบอกอยู่เถอะนะฮะอยู่เป็นเพื่อนคุณกบเถอะ
อ่า อ่า
คนยาก
ครับ
คุณกบมานั่งเปิดเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
คนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล
ครับ
คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยว
ก็มีเรื่องน่าน่าสนใจก่อนนะฮะก่อน
ครับ
เสื่อมศักดิ์ศรี
จะเริ่มก็คือขณะนี้มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
จะรวยจะจนคิดเลี้ยว่าพ้น
เป็นไง
เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะครับ
ความเป็นพี่ ลองเกลออยากจนบางสิ
อืม
ฉบับที่สองลงวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
ว่า สมนายาก้อนเข็ม
ครับ
เขาบอกว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนั้นแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ
เราคิดว่าวันนี้เราต้องจัดให้ได้นะครับถึง อะไรขึ้นนะคุณวีระก็พยายามหัวใจ
ทำให้เกิดร่องมรสุมพัด
ให้กำลัง
เรา
ผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ใจบอกอยู่เถอะนะฮะอยู่เป็นเพื่อนคุณกบ มานั่ง
แล้วก็มีกำลังแรง
ครับ
ประกอบกับนะก็ใช้คำตัวนี้ตลอดเลยนะฮะประกอบกับ
ก็มีเรื่อง น่าสนใจก่อนนะฮะก่อนจะเริ่มก็คือขณะนี้มีประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
เป็นไง
ทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน
เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะครับฉบับที่สองลงวันที่ยี่สิบสี่กันยายน
มีฝนตกเพิ่มขึ้น
เขาบอกว่าความกดอากาศ
เหนือ
นะแล้ว
สูงจากประเทศ
อีสาน
นะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ
จีนนั้นแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับ ทำให้เกิดร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก นะฮะขอให้ประชาชน ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะฮะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะ
แล้วก็มีกำลังแรง ประกอบกับนะก็ใช้คำตัวนี้ตลอดเลยนะประกอบกับ
สองถึงสามวันนี้
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัด
นะฮะ
ครับ
ปกคลุม
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย
ทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน
นะฮะตอนบนและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะฮะ
ครับ
ทะเลมีคลื่นสูงสองเมตร
มีฝนตกเพิ่มขึ้น นะ
ชาวเรือที่เดินเรือ
นะและก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ
ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังถ้าพายเรือแจวเรือเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเดินเรือเมื่อไหร่แล้วก็
ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก นะฮะขอให้ประชาชน
ต้องระมัดระวัง
นี่ผมว่าโชคดีอยู่อย่างนะจ๊ะ
ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะฮะระมัดระวังอันตรายจากฝน
เมื่อก่อนตอนที่เราได้ยินข่าวเรื่องสะพานลาดอ่าว
ครับ
ตกหนักในระยะ
โอ้ผมนึกถึงตอนนี้เลย
สองถึงสาม วันนี้
เวลาลมแรง
คือ
นะฮะ
คือแทนที่จะจะต้องฟังอุตุเพื่อที่จะฟังว่า
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย นะฮะตอนบน
อ่า
เรือเล็กห้ามออกจากฝั่ง
และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะฮะ
อย่า
อีกหน่อยมันถ้ามันเกิดนะ
ทะเลมีคลื่นสูงสอง
ครับ
มันต้องมีว่า
เมตร ชาวเรือที่เดินเรือ
เอ่อรถเล็ก กรุณา
ควรเดินเรือด้วยความ
อย่าออกจากฝั่ง
อย่าออกจากฝั่ง
ระมัดระวังถ้าพายเรือแจวเรือไม่มีปัญหาแต่ถ้าเดินเรือเมื่อ
ผ่านไม่ได้ นะครับ
รถใหญ่หรือรถที่มี
ไหร่ก็ ต้องระมัดระวังนี่ผมว่าโชคดีอยู่อย่างนะครับ
ผู้ผู้โดยสารอย่างเช่นรถบัสเนี่ยกรุณาให้ผู้โดยสารลงไปนอนกับสะพาน
เมื่อก่อนตอนที่เรา
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่โชคดีที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทราบ
อ่า ครับคือคือช่วงนี้เป็นช่วง
โอ้ผมนึกถึงตอนนี้เลย
ล่องมรสุมนะฮะผ่าน
เวลา
คือ
ภาค
ลมแรง
คือแทนที่จะจะต้องฟังอุตุเพื่อที่จะฟังว่า
กลางแล้วก็ลงมาจะจะลงมาทางภาคใต้ตอนนี้เดือนกันยาปลายนะฮะตุลา
เรือเล็กห้ามออกจากฝั่ง
ซึ่งล่องมรสุมตอนแรกเนี่ยมันมันมันพัดผ่านลงมาภาคกลางนะฮะ
อีกหน่อยมันถ้ามันเกิดนะ มันต้องมีว่า
แล้วมันก็กลับ
รถเล็ก
คือมันไม่ลง
กรุณา
นะฮะมันมัน
อย่าออกจากฝั่ง
อย่าออกจากฝั่ง
ลักษณะอย่างนี้มันจะทำให้มีฝนตก
ผ่านไม่ได้ นะครับ
แต่วันนี้โชคดีที่เพชรบุรีไม่ตก
รถใหญ่หรือรถที่มี
นะฮะ
ผู้ผู้โดยสารอย่างเช่น
เนี่ยมัน
แต่รอบๆเนี่ยตก
รถบัสเนี่ยกรุณาให้ผู้
รอบๆตกใช่ไหม
ครับมีมีที่ตกหลายที่แต่ว่า
โดยสารลงไปนอนกับสะพาน
เป็นในเมืองเพชรบุรีนี่ไม่ตก
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่โชคดี
เห็นว่า
นะฮะ
ที่ไม่ได้ไม่ได้ทราบ
เมื่อวานฝนตกหนักไหมเมื่อเมื่อวัน
อ่า
คือช่วงนี้เป็น
ช่วงนี้เป็นช่วง
ครับแถวในเมืองเพชรบุรีเมื่อวานตก
ล่องมรสุมนะฮะผ่านภา
ตอน
เขื่อนเ
ค
บ่าย
ขื่อนสามเขื่อน
กลางแล้วก็
เขื่อนสามเขื่อนนะครับที่ที่มี
ลงมาจะจะลงมาทางภาคใต้ตอนนี้เดือนกันยาปลายนะฮะตุลา
ตัวเลขอยู่เนี่ย
ครับ
ซึ่งร่องมรสุมตอนแรกเนี่ยมันมันมันพัดผ่านลงมาภาค
ผมมีอยู่เขื่อนเดียวคือเขื่อนแก่งกระจานนะฮะ
อ่า
กลางนะฮะ
แต่เขื่อนแก่งกระจานนี่มีปริมาณน้ำอยู่ที่
แล้วมันก็กลับ คือมันไม่ลง
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
นะฮะมันมัน
คือสี่ร้อย
ลักษณะอย่างนี้มันจะทำให้มีฝนตก
สี่ร้อยสี่สิบห้าล้าน
แต่วันนี้โชคดีที่เพชรบุรีไม่ตก
ลูกบาศก์เมตร
เจ็ดสิบสองแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะ
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
เพราะเมื่อเดือนที่แล้วเราคุยกันมีหกสิบกว่า
แต่รอบๆเนี่ยตก
ครับก็ก็สัปดาห์
มีมีที่ตกหลายที่แต่ว่าในเมืองเพชรบุรีนี่ไม่ตก
ที่แล้วเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำ
นะฮะ อ่า
เป็นไงบ้างจ๊ะ
คือ
ครับแถวในเมืองเพชรบุรีเมื่อวานตก
ลุ่มน้ำเพชรบุรีนะครับก็มีการสรุปเรื่องตัวเลข
ตอนบ่าย
สามเขื่อน
ว่าขณะนี้น้ำไหลเข้าเขื่อนในวันประมาณห้าล้าน
เขื่อนสามเขื่อนนะครับที่ที่มี
อืม
ตัวเลขอยู่เนี่ย
แต่ว่าปล่อยสักสามล้านเหลือไว้สองล้าน
ผมมีอยู่เขื่อนเดียวคือเขื่อนแก่งกระจาน
ซึ่งขณะนี้ถ้าถ้าฝนมันไม่หนัก
นะเขื่อนแก่งกระจานนี่มีปริมาณน้ำอยู่ที่เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์คือสี่ร้อย
แล้วก็เป็นบริเวณกว้างมากนะฮะคงมีประโยชน์ครับมีท่านฟังมีสายครับ จากท่านฟังครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สี่ร้อยสี่สิบห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้าน
ครับผม
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ลูกบาศก์เมตร
สวัสดี
เก่า
ท่านผู้ฟัง
ครับอาจารย์
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อาจารย์เสียงกล้องนิดนึงอาจารย์เบาวิทยุแป๊บหนึ่ง
ครับก็ก็
ครับ
ครับครับผมครับมีอะไรครับอาจารย์
สัปดาห์ ที่แล้วเนี่ยมี
ก็
สุรพล
ประชุมคณะกรรมการทรัพยากรน้ำ
เป็นการติดตามข่าวในส่วนของ
คือ
วันนี้ที่สื่อมวลชนตอนนี้กองทัพสื่อมวลชนก็ยังอยู่ที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ
ลุ่มน้ำเพชรบุรีนะครับก็มีการสรุปเรื่องตัวเลขว่า
เอายัง
เพิ่งจะ
น้ำไหลเข้าเขื่อนวันประมาณห้าล้าน
แยกย้ายกันออกไปนะครับเพราะว่ามีการติดตามคดีในส่วนของคดีดัง
แต่ว่าปล่อยสักสามล้านเหลือไว้สองล้าน
ครับ
ในเรื่องของสองผัวเมียที่ถูกอุ้มหายไปแล้วก็ผู้ต้องหาตามหมายจับก็เป็น
ซึ่งขณะนี้ถ้าถ้าฝนมันไม่หนัก แล้วก็เป็นบริเวณกว้างมากนะคงมีประโยชน์ครับมีท่านฟังมีสายครับ
พันตำรวจเอกนายแพทย์
ท่านครับ
ครับ
ครับ
ซะด้วยนะฮะของโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งวันนี้
สวัสดี ครับ ครับ เก่าครับ
ก็ครบอำนาจการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวนจึงนำตัวมาฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี
อาจารย์เสียงกล้องนิดนึงอาจารย์เบาแป๊บ ผมครับมีอะไรครับอาจารย์
ครับ
ครับ
สุรพล
โดยทางด้านพันตำรวจเอกพิชัยปกป้อง ผู้กำกับสภ.ท่าไม้รวกนะครับแล้วก็ทีมชุดสอบสวนนะฮะก็นำสำนวนมายื่นต่อศาลแล้วก็ขอคัดค้านการประกันตัว
ครับ
ในส่วนของ คุณสว่างนุ่มจุ้ยซึ่งเป็นพ่อของ สองสามีภรรยาซึ่งเป็นบุตรชายและบุตรสาวที่หายไปนะครับก็ได้ยื่นขอคัดค้านการประกันตัวด้วยเช่นกัน
ที่หายไป ครับ
ทีมทนายของพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์วันนี้ก็มากันหลายคนทีเดียวนะครับก็ได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวในชั้นศาลเป็นเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาทซึ่งศาลได้ขึ้นพิจารณาสำนวนแล้วก็คำร้องคัดค้านตั้งแต่ช่วง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับมาจนประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับก็สรุป การอ่านคำพิจารณาก็คือ ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากว่า เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจประกอบกับผู้ต้องหา เป็นตำรวจมียศสูงนะครับซึ่งถ้าให้ประกันตัวแล้วอาจจะไปยุ่งเหยิงกับ คดีหรือพยานนะครับแล้วก็ประกอบกับทางพนักงานสอบสวนและ ญาติของผู้สูญหายได้ร้องคัดค้านไว้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นไปตามนี้นะครับวันนี้ก็ขณะนี้ก็รถของเรือนจำจังหวัดเพชรบุรีก็ได้มารับตัวพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ เลาหวัฒนะนะครับ
ครับ
ไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรีซึ่งสื่อมวลชนก็ได้สอบถามคุณหมอสุพัฒน์เหมือนกันขณะที่ขึ้นรถของเรือนจำนะครับท่านก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เป็นข่าวโด่งดังนะครับดังนั้นก็ ศาลก็คงจะยังไม่ให้ประกันในชั้นนี้นะครับ
อืม
แต่ท่านก็ยืนยันว่าท่านไม่ได้กระทำนะครับแล้วก็ข่าวที่มีบอกว่าพี่ชาย
ครับ
ให้การว่าคุณหมอเนี่ยให้ยาหรือวางยาคุณแม่ซึ่งอายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับเพื่อขอดูแลอนุบาล นะครับเพราะว่าตระกูลนี้มีสองพี่น้องก็คือคุณสุเทพกับคุณหมอสุพัฒน์นี่แหละครับสองคนพี่น้องแล้วก็เมื่อเช้าผมได้คุยกับทนายความหัวหน้าทีมทนายความนะฮะ
ครับ
ดรนพดลถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยมันก็มีเรื่อง สองคนพี่กับน้องซึ่งมีทรัพย์สินมรดก
อืม
ห้าพัน ล้าน
โอ้โห
นะครับแล้วก็เป็นคดีฟ้องร้องกันอยู่ที่ศาลแผนกครอบครัวและเยาวชนอยู่ที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าคุณหมอนี่ยื่นขอเป็นผู้ ยื่นให้ศาลสั่งให้คุณแม่เนี่ยเป็นผู้ไร้สมรรถภาพนะครับเพราะว่าแล้วก็จะขอเป็นผู้ผู้อนุบาลดูแลคุณแม่แต่ว่าคุณสุเทพเป็นผู้พี่ชายเนี่ยยื่นคัดค้านไว้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นในรายละเอียดคร่าวๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ควบคุมตัว พันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เนี่ยไปที่เรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเรือนจำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนของภรรยาผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับในคดี ในคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพและคดีร่วมกัน ลักทรัพย์หรือรับไว้ซึ่งของโจรนะฮะซึ่งเป็นสองข้อหาแรกที่ทางพนักงานสอบสวนได้ตั้งให้กับพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์พร้อมกับ คุณวิรสานะครับ ก็เดิมนี่ประสานงานว่าจะขอเข้ามอบตัวแต่ว่าก็ขอเลื่อนไปอีกแล้วนะครับก็ยังไม่ไม่มีการมอบตัว
อืม ครับ
สำหรับในพื้นที่ของสภ.ท่าไม้รวกซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่สองตำบลกัดหลวงนั้นบ้านท่ามาริดเนี่ยที่ไปขุดพบโครงกระดูกสามโครงเนี่ย
ครับ
วันนี้นะฮะทางพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ดำเนินการขุดค้นเนื่องจากว่าวันนี้ก็คงจะ อยู่ในส่วนของการยื่นสำนวนแล้วก็คำขอคัดค้านนะฮะคุณหมอเพราะว่าช่วงนี้พ้นอำนาจการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวนก็ต้องฝากขังต่อศาลผลัดละสิบสองวัน
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยทีมทนายของคุณหมอสุพัฒน์เองก็บอกว่า ตอนนี้ได้พิมพ์คำขออุทธรณ์นะที่จะยื่นประกันตัวเนี่ยไปที่ ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะต้องรอให้ศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาภายในสามวันเนี่ยครับก็คงจะทราบผลนะฮะก็คงไม่เกินวันศุกร์เนี่ยครับจะทราบผลว่าในชั้นอุทธรณ์นั้น
ครับ
ศาลจะให้คุณหมอสุภัทรที่ประกันตัวหรือไม่
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คราวนี้สื่อสื่อมวลชนก็แยกย้ายกันไปเขียนข่าวนะส่งกันแล้วใช่ไหม
ครับก็เฝ้ากันมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ครับผม ครับเพราะว่าผมดูในในใน
ครับผม
Facebook ในออนไลน์ที่ก็หลายคนก็ออนไลน์มานะครับแล้วก็เพิ่งเพิ่งสรุปได้ตอน
ครับ
สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะครับ
อาจารย์
ฮะ
ทบทวนนิดนึงครับว่าสองสามีที่หายไปนั้นเนี่ย เอ่อเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยมีเป็นเป็นผู้เกี่ยวข้องกับคุณหมอสุพัฒน์ยังไงเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้ก็คราวนี้สื่อสื่อมวลชนก็แยกย้ายกันไปเขียนข่าวนะส่งกันแล้ว
สองพี่น้องเนี่ยก็มาทำ มาอยู่ที่ท่ามะริดกัดหลวงเนี่ยนะครับพี่ชายก็คือคุณสุเทพเนี่ยก็มาเปิดโรงงานทำไอ้วัดไอ้
ใช่ไหม ครับผม ครับเพราะว่าผมดูในในใน Facebook ใน
ว่านหางจระเข้นะฮะ
ครับ
ออนไลน์ที่ก็หลายคนก็ออนไลน์มานะครับแล้วก็เพิ่งเพิ่งสรุปได้ตอน
ก็เปิดโรงงานอยู่ได้ประมาณสักปีเศษก็เลิกไปแต่คุณคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยก็มาซื้อที่
สิบหกนาฬิกา
ซื้อต่อ
ปลูกบ้านแล้ว
เนี่ยนะครับ
อาจารย์
ก็มี เลี้ยงสัตว์ทำการเลี้ยงสัตว์บ้างเพาะปลูกบ้างนะครับก็จะมีเลี้ยงวัวเลี้ยงม้า
ทบทวนนิดนึงสามีที่หายไปนั้นเนี่ย เมื่อสามปีที่แล้วมี
เลี้ยงกวางนะครับเลี้ยงควายนะฮะก็เป็นฝูงสัตว์ที่ฝูงใหญ่
มีเป็น ผู้เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องคุณหมอสุพัฒน์ยังไงสุพัฒน์ยังไงครับ
นะครับก็ตรงบริเวณบ้านก็เนื้อที่ก็หลายร้อยไร่นะครับแล้วก็ยังมีในจุดที่หมู่สิบเมื่อสักครู่คือท่ามะริดหมู่สองก็ไปที่หมู่สิบบ้านวังข้าวสารก็มีอีกหลายร้อยไร่
ครับ
นะครับก็มาอยู่ที่นี่เกือบสามสิบปีแล้วครับเกือบสามสิบปีแล้วเมื่อสองสามปีที่แล้วก็จำได้ก็ก็มีปัญหา
มีเรื่อง
ขัดแย้งกับชาวบ้านอยู่ในเรื่องของปศุสัตว์ที่เลี้ยงไว้ออกไปกัดกินพืชไร่นะครับแล้วก็ไปในวัดเลือดก็เดือดร้อนไปหมดนะครับก็เป็นคดี
ครับ
กันเกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ รวมไปถึงคดีความอื่นๆที่ในเรื่องของแรงงานพม่าด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็คุณพ่อของผู้สูญหายทั้งสองคนเนี่ยพ่อนายสามารถเนี่ยกับนางอรสาเนี่ยครับก็ก็เป็นเป็นคนที่เคยทำงานอยู่กับคุณหมอสุพัฒน์นั่นแหละ
เคยเป็นคนงานให้
นะครับ พี่ชายของนายสามารถก็เคยทำงานอยู่ในไร่ของคุณหมอสุพัฒน์นั่นแหละ
ครับ
แต่ตอนหลังก็ห่างกันออกมานะครับทีนี้ไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเราก็ไม่ทราบเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เป็นคดีขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วว่า นายสามารถที่สูญหายเนี่ยเขามีไร่สับปะรดที่พ่อเขายกให้
อืม
ก็จ้างรถเนี่ยไปเก็บไปขนสับปะรดออกมาหรือฝนมันตกรถมันก็ไปติด
อืม
ครับ
อันนี้คือคำบอกเล่าของคุณสมคุณสว่างนุ่มจุ้ยที่เป็นพ่อนะฮะ
ก็
ครับ
ครับ
ออกจากบ้านก็ออกมาก็มาเจอภรรยาคุณหมอเนี่ยก็ขอยืมรถนี่แหละไปลากเขาก็เลยให้รถไปกับลูกน้องไปไปลากรถคันนั้นก็ไปติดอีก
เคยเป็นคนงานให้ อืม
นะครับคุณหมอมาก็เห็นรถหายไปนานนะก็เอารถไปแล้วก็ไปตามเอารถตัวเองกลับมา
อืม
นะครับ วันรุ่งขึ้นก็ให้ภรรยาเนี่ยไปแจ้ง ว่านายสามารถนี่ลักรถขโมยรถ
อืม
ครับก็เป็นคดีกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ในท้ายที่สุดคดีก็ขึ้นสู่ศาลนะเพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยพอถูกแจ้งข้อกล่าวหานี่
ครับ
คุณสว่างบอกก็พาสามารถไปมอบตัวเลยแล้วก็สู้คดีกันเพราะว่าเจตนาก็คือขอยืมกับภรรยาเอาไปลากรถออกมานะครับแล้วก็คดีในท้ายที่สุดศาลก็
อ๋อ
ยกฟ้องนะครับก็ยกฟ้อง
อ๋อครับ
อืมครับ
นะครับนั่นก็คือจุดแรกแล้วก็ในจุดอื่นๆก็คือมีที่ใกล้เคียงกันนะฮะก็อ้างว่ามีการไปตัดไม้ในพื้นที่ของคุณหมอบ้างอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็คือฟังคำจากคำบอกเล่านะครับ
อืม ครับ
ครับ
และจากนั้นคือสองสามีภรรยาเนี่ยหายตัวไปหลังจากที่ศาลตัดสิน
อื
ยกฟ้องนะครับหายตัวไปก็พ่อกับพี่สาวของสองคนที่ก็ตามหาก็ไปถามคุณหมอก็ไม่รู้ไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ก็เป็นความจากคำบอกเล่านะครับ
ครับ ครับ
แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคดีนี้มาเกิดขึ้นก็เนื่องจากว่านี่แหละฮะก็สืบสาวมาจากคุณหมอไปฟ้องให้คุณแม่เป็นผู้ไร้ความสามารถแล้วก็จะขอเป็นผู้อนุบาลพี่ชายคุณเทพก็ไปร้องคัดค้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยเอาพี่สาวซึ่งพี่สาวของคุณสามารถที่หายไปเนี่ย
ครับ
ไปเป็นพยานด้วยในศาล
ฮะ
อืม
แล้วมาวันหนึ่งเนี่ยพอคุณสุเทพก็นัดคุณ พี่สาวของนายสามารถจะไปคุยนะครับ
ครับ
อืม
เหมือนกับประเกลี้ยกล่อมจะดึงให้กลับมาเป็นพยานฝ่ายตัวเองเหมือนกับในทำนองนั้นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าทางพี่สาวของนายสามารถเองก็ก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะเขาก็ให้ ก็บอกกับเราว่าเขาก็พูดตามความจริงอะนะ
ครับ
อืม
แต่ก็ก็บอกว่ามีเรื่องกลุ้มใจว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้น้อง
น้องชาย
น้องชายกับน้องสะใภ้หายสามปีแล้ว
อ๋อ
คุณสุเทพก็เลยเปิดข้อมูลให้ว่าเนี่ยมันมีรถเนี่ยไปไว้ที่บ้านพักที่เมืองนนท์
อ๋อ
แล้วก็ น้องชายกับน้องสะใภ้คุณเนี่ยตายไปแล้วอะไรต่างๆก็มีการพาไปดูที่บ้านพักที่นนทบุรี
ครับ
แล้วก็ไปเจอรถของสามีสามีภรรยานี่อยู่ที่นั่นตามที่เราได้ทราบข่าวกันแล้วนี่ก็เลยเป็นเหตุโยงใยกันมาเลย
อ๋อ ครับเป็น ครับ
มีการเขียนแผนที่ว่ามีการถูกยิงที่บริเวณไหนและไปฝังที่จุดไหนนะครับ
อืม
แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยทาง คุณสุวรรณสุตตวิริยวัฒน์ท่านสวเพชรบุรีนะครับซึ่งก็พอคุ้นเคยนะฮะแล้วก็ติดตามเรื่องนี้เพราะกรรมาธิการเคยลงไปพื้นที่ความขัดแย้งระหว่างคุณหมอสุพัฒน์กับชาวบ้านนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ในเรื่องครอบครองที่สาธารณะนะฮะจนที่สุดก็เป็นที่สาธารณะก็ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่เราได้ได้ได้สัมผัสกันได้รับรู้มา
ครับ ครับ
ก็ได้รับคำร้องเรียนจากคุณสว่างนี่แหละครับก็เลยพาแล้วก็นัดหมายไปพบกับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิม
ฮะ ฮะ
อยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
ก็ไปพบกันที่รัฐสภานะครับคุณเฉลิมก็สั่งการทันทีเลยนะครับห้ามออกนอกประเทศแล้วก็ให้ทางผู้บัญชาการภาคเจ็ดเนี่ยจัดกำลังตำรวจมาดูแลนะฮะห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายเพื่อที่ต้องติดตามนะครับเพื่อเนื่องจากว่ามันเชื่อมโยงไปพบรถในบ้านพักที่นนทบุรีเท่านั้นเองนะฮะซึ่งมันจะมีความเกี่ยวพันน่าจะเกี่ยวพันในเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือฆ่าคนตายที่ต่างๆอันนั้นว่ากันอีกทีนึง
ครับ ครับ
ครับ
นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเกิดกระบวนการเพราะว่าทางคุณสว่างเองก็ยื่นนะฮะยื่นหนังสือแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นเหตุของการขอหมายศาลแล้วไปขุด
ฮะ
ในในไร่ของคุณ
อืม
ในไร่
หมอเนี่ยคือมันเป็นบ้านพักด้วยและเป็นไร่ด้วยพื้นที่มันใหญ่
ครับ ครับ
นะครับตามแผนที่ที่พยานปากเอกกล่าว
อ๋อมันมีแผนที่ให้ขุดเลยใช่ไหม
นะครับ อ่าเพราะมันมีคนเป็นผู้จัดการในไร่ชื่อคุณอ้อยเนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ
ฮะ
อืม
ก็ไปขุดวันแรกก็ไปเจอศพไปเจอโครงกระดูก
อืม
นะครับก็ยังไม่รู้เป็นผู้ชายผู้หญิง
ฮะ
นะครับนั่นเจอรายแรกแต่วันที่สองเนี่ยเผอิญก็ไปก็มีการขุดอีกแหละแต่ว่าขุดไปเจอศพที่สอง
ครับ อืมครับ
แต่ย้ายไปอีกจุดหนึ่งนะที่ใต้
ครับ
ได้โครงกระดูกของที่สองที่มันสมบูรณ์แล้วมันมีเสื้อกีฬาสีเงินหมายเลขยี่สิบ
อ๋อ
มีกางเกงเจเจ
มันมีแผนที่ขุดเลยใช่ไหม
แล้วก็ ฟัน มีฟันหักอยู่ซึ่งคุณสว่างก็บอกเนี่ยใช่ลูกชายแน่นอน
อ๋อดูดูจาก
ลูกสาวของสามารถเองซึ่งเห็นขณะที่ขุดเนี่ยพอเห็นเสื้อตัวนี้ถึงกับร้องไห้โฮเลยบอกพ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว
อืม นะ
นั่นก็คือสภาพบรรยากาศที่ที่มีการขุดศพซึ่งอยู่เราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ